สวัสดีครับ อันนี้ใหม่ๆเลย ลองทำมั่งลองทำมั่ง สั่งมาแล้ว วันนี้เรามา unbox กัน เพิ่งสั่งมาครับ เพิ่งสั่งมา น่าจะใช่นะ เพราะว่าเหลืออย่างเดียวละ มาเปิดกันเลยแล้วกันนะครับ เปิดยังไงวะเนี่ย โอเค โอ้โหห่อมาซะแน่นเชียว ฉีกเลยแล้วกัน โอ้แม่เจ้าใหญ่มาก มาแล้วครับ ของเราได้แล้ว อันนี้ก็ไอ้จ้า มาแล้วนะครับ เต็มเฟรมเลยแม่เจ้า นะฮะ ชุดต่อเลโก้นะครับ ยาน Millennium Falcon นะครับ หนึ่ง เขาระบุข้างกล่องนะครับ เป็นรุ่น LJ 99022 นะครับ 1,351 ชิ้น เป็นชุดต่อเลโก้นะครับ มีแถมตัว character มาให้ 1 2 3 4 5 6 7 ทำไมมี 7 ตัววะ ตอนแรกมันมี 8 ตัวไม่ใช่เหรอ ผิดพลาดนิดหน่อยเราไม่ได้ BB-8 นะครับ อยากได้ BB-8 ได้อะไรมา DO อะไรสักอย่าง โอเคครับ ก็กล่องมาแพ็คมาสวยงามนะครับ Lazada จะส่ง เพิ่งส่งไปเมื่อกี้ ได้มาในราคาที่รับได้นะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวไว้ต่อเสร็จ เดี๋ยวจะมาโชว์อวดอีกรอบหนึ่งนะครับ มีงานอดิเรกทำกลางคืนละ ช่วงนี้พักเล่นกีตาร์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอา เทปเก่าๆมาตัดต่อ ตอนนี้เดี๋ยวขอเวลาไปต่อไอ้นี่ก่อน น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งไม่เคยต่อครับ สวยงาม โอเคครับ บ๊ายบาย